ชาวราศีมีนคุณฟังทางนี้ ชีวิตติดดวงรายสัปดาห์พยากรณ์ดวงชะตาราศีระหว่างวันที่ 25 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต เรามาเช็คดวงชะตาราศีกันว่าชีวิตเราต่อจากนี้จะไปในทิศทางใดนะครับ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนเป็นชาวราศีมีน การงานช่วงนี้จะเป็นอะไรที่คุณปวดหัวอย่างมาก เพราะงานหนักงานเยอะแถมยังต้องเจออุปสรรคที่มาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานอีกต่างหาก การเงินช่วงนี้การเงินยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ ส่วนเงินก้อนใหญ่ยังต้องรอต่อไปอีกสักพักหนึ่ง ความรักคนมีคู่บางทีก็รักกันมาก บางทีก็ทะเลาะกัน คุณและคนรักยังต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันอีกมาก คนโสดกำลังจะได้พบรักกับคนธรรมดาแต่จริงใจ หากคุณมองข้ามเรื่องรูปร่างหน้าตาไปได้ก็จะพบรักแท้ที่รอคอยนะครับ อาจารย์ขอแนะนำให้เข้าร่วมสวดมนต์บูชาดวงชะตา เพื่อเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนานะครับ เปิดโชคลาภเปิดความรักเปิดอำนาจพลิกชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยอำนาจแห่งญาณบารมีทุกวันเวลา 2 ทุ่มตรง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจกดให้ของขวัญคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟเป็นรายการโปรด กดแชร์ให้เพื่อนที่เรารักเพื่อที่จะได้ทราบคำทำนายรายสัปดาห์ของชาวราศีมีนนะครับ ฝากไว้ให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย